เรียกทรัพย์ บันดาลโชคลาภ สวดเสริมกำลังใจ ค้าขายได้กำไรงาม กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่รับชมที่ Channel อยู่นะครับ วันนี้ก็ได้นำเสนอพระคาถาที่มีชื่อว่า คาถาเรียกทรัพย์ ไม่ใช่เรื่องราวของการขอพรปาฏิหาริย์ แต่เป็นบทสวดที่ช่วยเสริมขวัญ และกำลังใจให้คนทำมาหากินทุกคนนะครับ เชื่อว่าหากสวดพระคาถาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการปฏิบัติตน อยู่ในทำนองครองธรรม ก็จะช่วยให้ชีวิตประจำวันราบรื่น โดยเฉพาะคนที่ประกอบธุรกิจค้าขาย จะนิยมสวดคาถาเรียกทรัพย์เป็นประจำ คาถาเรียกทรัพย์ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดี มีหลายบทสวดด้วยกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วบทที่ได้รับความนิยม มักจะเป็นของเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังที่คนไทยเคารพนับถือ มีความหมายมงคล เรียกทรัพย์ บันดาลโชค และเสริมสิริมงคลในเรื่องของการค้าขาย สำหรับคาถาเรียกทรัพย์ที่คนไทยนิยม และภาวนาเป็นประจำ มีดังนี้ คาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระคาถาที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถา ตั้งจิตและมีสมาธิให้มั่นนะครับ แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธะมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธะ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม